อาณาจักรย่ิงใหญ่ของซาโลมอน พระเจ้าเคยตรัสว่าพระองค์จะทรงอวยพรให้กษัตริย์ซาโลมอนมั่งคั่งและมีอำนาจมาก พระองค์ก็ทรงรักษาพระสัญญานั้น ทรัพย์สมบัติและความงดงามของพระราชวังของซาโลมอนเลื่องลือไปทั่วโลก ทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ของพระองค์ทรงได้มาจากภาษีที่เก็บจากราษฎร และกำไรจากการค้าขายกับต่างประเทศ พระองค์ทรงได้รับทองคำมูลค่าเป็นล้านล้านบาท ทรงมีทองคำมากมาย จนถึงขนาดที่ภาชนะเครื่องเสวย ทั้งถ้วยชามและเครื่องใช้หลายอย่าง ล้วนทำจากทองคำหรือประดับด้วยทองคำทั้งสิ้น พระที่นั่งของซาโลมอนน่าทึ่งที่สุดในโลก เพราะทำด้วยงาช้างหุ้มทองคำ มีบันไดหกขั้น มีสิงโตยืนขนาบสองข้างพระที่นั่งและที่ปลายบันไดแต่ละขั้น ยังมีอีกข้างละสองข้างละตัว ซาโลมอนมีม้าเป็นพันๆตัว ราชรถอีกพันสี่ร้อยคัน หนึ่งพันสี่ร้อยคัน และทหารม้าถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน ม้าส่วนใหญ่นำเข้ามาจากอียิปต์และตุรกี เนื่องจากพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาล้ำเลิศแก่ซาโลมอน จึงมีผู้คนจากทั่วโลกมาเข้าเฝ้า เพื่อทูลขอคำปรึกษาและนำของดีราคาแพงมาถวายตอบแทนพระองค์ พระราชินีแห่งเมืองเชบาก็มาเข้าเฝ้า เพื่อดูว่าซาโลมอนมั่งคั่งและเฉลียวฉลาดอย่างที่ร่ำลือกันหรือไม่ พระนางได้ถวายสิ่งของต่างๆมากมาย และซาโลมอนก็ทรงนำชมพระราชวังและทรัพย์สมบัติทั้งทั้งปวง พระนางทูลถามปริศนายากๆหลายข้อ ซึ่งซาโลมอนก็ทรงตอบได้หมด พระราชินีแห่งเชบาทรงทึ่งกับทุกสิ่งที่พบเห็น รวมทั้งสติปัญญาที่พระเจ้าทรงประทานแก่ซาโลมอน